สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญเทมพาเซปเนะาะมืัอนี้ก็ทุกคนสีผ้าทุกคนมาเลาะส่วนสะละเนาะคือเก้าเนาะทุกคนตอนนี้แปลงไหมเนาะตอนนี้ผ้าเลาะเมื่อนั้นแปลงหนึ่งอีต่างหากนะตอนนี้แปลงแปลงไหมเนาะว่ามาชะละมีสองสายพันธนะุ์เนาะมีชมมาลีเนาะครับสายพันธุ์หนึ่งพยงว่าจันเออชมมาลีกับเนื้อวงเนาะ เด <c oughs> ินฐานมันจพาะกบไม่เฮพอจักต่อ่ละลราเคยมาตอนนี้คือแต้งแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคน

Mãi nhanh nhanh nào, con ạ Cái sẽ bình phong bên này nè ừ. Tuyệt nhọt tụi con ơi เจมิทมันจะง่ายนิดหนึ่งกว้างนะทุกคนอาจจะไปหาพันชมมะลีเนาะ ินให้ทุกคนได้เบินะ่ครับพันนี้มันจะเป็นโลกหลายนะทุกคนนะมากมันสมมูลีตัวนี้บุคคลมีมิดนะทุกคนแซ่บ เอาแกะเลยเรียบร้อยลวตัวนี้จะเนี้มันบวชุกป,ประมาณจำนี้ก็บบชมนะทุกคนแต่ว่ารถจิมันอออสิบแปดพาดชมชม เาปุ Trump, ่มชมพูสระน่ารักเนาะปุ่มเลยมีมากได้แลละก็มากเผาได้ลงกล่องได้ดูลายได้เนาะโอ้คนแต่งหนังอยู่งคนเนาะ นี่นะทุกคนบนับนว่านช้ำๆเลยแหละแบบนี้นะแลงนี้ก็ทาเมาออกไปเนาะหนึน่งมืนบาทน,นะทุกคนเนาะแต่งกิ่งแต่งกิ่งแต่งตง,ตง,งามนันก,กว้างเงี้ยนะทุกคนนะประมาณประมาณสี่ไหลห้าหลยพืลอ กระชิมีประมาณนี้นะทุกคนเนาะกัะภาคกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะสบายดีเนาะเจอกันได้ในคลิปหน้าเนาะโอเค